บทที่สี่สิบห้า เมืองค่อนข้างลึกข้ามแล้วเมื่อโคมจีนมาครั้งแรกเป็นเมืองดาวที่มีอัตราการเกิดอาชญากรรมต่ำยกเว้นพื้นที่ร่ำรวยไม่กี่แห่งที่ยังสว่างไสวและถนนเต็มไปด้วยผู้คนบล็อกที่เหลือยกเว้นความสะดวกของเจ็ดร้อยสิบเอ็ด นอกธุรกิจข้ามคืนของร้านส่วนที่เหลือโดยทั่วไปจะปิดประตูและหน้าต่างฉันค่อนข้างจะดูทีวีที่บ้านมากกว่าที่จะกล้าออกไปข้างนอกเวลานี้ฉันสามารถไปช้อปปิ้งบนถนนได้ของดีมีน้อยจริงๆในโรงแรมอพาร์ตเมนต์ใจกลางเมืองโอ้ ทวีตเสียงแหลมดังขึ้นในป่าเหล็กที่มีแสงสว่างจ้าร่างเล็กๆที่ตัดผ่านท้องฟ้ายามค่ำคืนและปรากฏบนหน้าต่างบนชั้นหกของโรงแรมควีนที่แปลกตาผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนโซฟาดูหนังเรื่องหนึ่งเอื้อมมือออกไปและรับไป เสียงเล็กๆนี้สะกิดนิ้วเจ้านายของเขาแล้วตาก็ฉายภาพไปที่ผนังฉันกำลังจะไปสถานที่ผลิตยาขนาดใหญ่พวกนายกล้ามากตอนนี้และกล้าไปกับสถานที่แบบนี้เหรอ หกพันหกร้อยหกสิบหก แต่ท้ายที่สุดแล้ว ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะทิ้งแก๊งใหญ่ๆแบบนี้ไม่ต้องดูแลที่นี่ลืมมันไปซะงานนี้คือการคว้าชื่อทุกที่ไม่ว่าเก้เหวินเคาะหัวของนกอินทรีที่บินเพียงแค่เก็บข้าวของของเขา และเดินตรงลงไปข้างล่างเพื่อออกไปหลังจากแต่งตัวเสร็จทำไมไม่กระโดดออกนอกหน้าต่างโรคเส้นประสาทอักเสบนี่คือชั้นหกชนิดของสิ่งที่เคาะบน เอส เอ พี ต่ำที่สำคัญในสายตาที่เร่าร้อนของหญิงสาวที่แผนกต้อนรับเก้เหวิน ออกจากโรงแรมเดินไปสักพักแล้วกลายเป็นตรอกซึ่งนำหน้ากากเสมือนเทียมมาที่ผนังแล้วกระโดดขึ้นไปบนหลังคาด้วยความช่วยเหลือโดยตรงของผนังเขาวิ่งไปที่โรงงานยาพิษนำโดยกระป๋องสตาร์ซิตี้
บทที่
ฐานลับเครื่องสั่นที่กรีนิชบ้าเฟลิซิตี้ที่แฮกเข้าสู่ระบบตรวจสอบการจราจรผ่านเทคโนโลยีการแฮกที่ยอดเยี่ยมของเขาก็ค้นพบความผิดปกติเช่นกันพวกมีสถานการณ์สายเรียกเข้าดึงดูดทุกคนที่ยังอุ่นเครื่องอยู่
บท
จากนั้นพวกเขาก็เห็นภาพบนหน้าจอของเฟลิซิตี้และมีนกกลไกสีแดงกระพริบอยู่หน้ากล้องอย่างไรก็ตามก็มีปลาหมึกเครื่องจักรในเวลาเดียวกันแม้ว่าจะเป็นเพียงแฟลช แต่ฝีมืออันชาญฉลาดทำให้ผู้คนไม่สงสัยในหน้าที่ของตน อืมกลไกเล็กๆดีๆสองอย่างมีอะไรเหรอ รอยที่อยู่ด้านข้างยังคงไม่เข้าใจว่าอุปกรณ์จักรกลทั้งสองนี้หมายถึงอะไร บางคนสงสัยความประมาทของฉัน ให้ฉันแสดงให้คุณเห็นสิ่งที่ฉันสังเกตเห็นเมื่อฉันเจาะเข้าไปในเรดาร์ของทหาร ในอีกหน้าจอหนึ่งในระยะทางเดียวกันนั้นไม่มีร่องรอยใดๆบนเรดาร์เลยในบางครั้งมันไม่ใช่สัญญาณทางกลแต่เป็นสัญญาณทางกล สัญญาณชีวภาพคุณเห็นมันไหมสัญญาณลายพรางชีวภาพการตรวจจับเรดาร์หากอุปกรณ์เหล่านี้เป็นระเบิดสำหรับการโจมตีของผู้ก่อการร้ายพวกเขาจะไม่มีทางป้องกันได้อย่างสมบูรณ์ เธอเหวินคงจะชื่นชมรูสมองของเฟลิซิตี้อย่างแน่นอนถ้าเขาอยู่ด้วย เขาไม่เคยคิดที่จะใช้หุ่นยนต์กระป๋องเพื่อขนระเบิดและวางมัน ด้วยเหตุนี้เฟลิซิตี้จึงพิจารณาถึงความเป็นไปได้นี้ คุณตามรอยพวกเขาในสตาร์ซิตี้ได้ไหม โอลิเวอร์ที่อยู่ด้านข้างก็ตระหนักถึงความจริงจังของเรื่องนี้เช่นกัน โดยไม่รู้ว่าเครื่องจักรประดิษฐ์เหล่านี้ใช้ทำอะไร เขาต้องถือว่าเครื่องนี้แย่ที่สุดภัยคุกคามให้ฉันตรวจสอบใช่พื้นที่ปาล์มนี่คือภาพการตรวจสอบการจราจรบนถนนรวมกับหลายพื้นที่ของสตาร์ซิตี้จากการเปรียบเทียบพวกเขากำลังจะไปพื้นที่ปาล์มเฟลิซิตี้ผ่านเส้นทางการเปรียบเทียบข้ามมาถึงบทสรุปแล้วก็ ซาร่าพารอยเทียและวอลลี่ไปเที่ยวด้วย หลังจากเงียบไปนานโอลิเวอร์สั่งตกลงคุณมีคำพูดสุดท้ายไปกันเถอะเด็กสายฟ้า ซาร่าพูดเหน็บเมื่อมองวอลลี่เดินไปหาเทียต่อไปซาร่าทหารผ่านศึกรู้ทันทีว่าวอลลี่ ไม่ได้รับการช่วยเหลือในตอนนี้เทียถูกล็อกไว้พวกเขาทั้งสี่คนแน่นและซิสโก้ได้เปลี่ยนชุดเครื่องแบบของวอลลี่มันทำจากโลหะอย่างแบรี่ทำให้เขาดูเท่ยิ่งขึ้นไปอีกการปรากฏตัวของการแสดงทำให้ซิยา มองมาที่เขาโดยที่วอลลี่ไม่สามารถสนุกกับมันได้ โอลิเวอร์มันจะไม่เสี่ยงเกินไปไหมที่พวกเขาจะพาซาร่าไปกับรอย ในฐานะแฟนที่แท้จริงของโอลิเวอร์ น้องสาวของซาร่าลอเรลเป็นกังวลเล็กน้อย เธอไม่ได้กังวลเกี่ยวกับความแข็งแกร่งส่วนตัวของซาร่าแต่บวกกับคนหนุ่มสาวสองสามคนสุดท้ายที่ยังไม่ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการนั้นแตกต่างกัน แม้ว่าซาร่าจะอายุไม่ห่างจากพวกเขามากนัก แต่เธอก็มีประสบการณ์มากเกินไป ฉันสนใจพื้นที่ปามาเป็นเวลานาน พวกเขาทำเพื่อคนอื่นระดับอันตรายไม่สูง มันคือคนที่อยู่เบื้องหลังพวกเขา ฉันอยากรู้ว่าใครเป็นใคร พวกเขาจัดสถานที่ไว้มากมาย แต่ไม่เห็นข่าวเลยสักนิดการทำอย่างนี้ทำให้รู้สึกคุ้นเคย จะให้ซาร่าใช้มันเป็นเหยื่อล่อเหรอ ไม่ใช่แค่ซาร่าเท่านั้น แต่ผู้ชายคนนี้มีกลไกที่ไม่รู้จักซาร่าอาจไม่สามารถนำมันออกไปได้ แต่ผู้ชายคนนี้ที่เราทั้งสองไม่รู้จักมีแนวโน้มมาก โอลิเวอร์ไม่พูดอะไรโดยไม่ปิดบัง แผนของเธอทำให้ลอเรลแฟนแท้ของเธอรู้สึกโกรธอยู่พักหนึ่ง แต่ทุกคนหายไปเธอทำได้เพียงขอให้เฟลิซิตี้ให้ความสนใจ พื้นที่ปาล์มซึ่งเป็นเขตอุตสาหกรรมของสตาร์ซิตี้ โดยทั่วไปแล้วโรงงานทั้งหมดของสตาร์ซิตี้จะตั้งอยู่ที่นี่ครั้งหนึ่งที่นี่เคยเป็นสถานที่ที่รุ่งเรืองที่สุดในสตาร์ซิตี้ การเปิดโรงงานนำไปสู่การมีเสาจำนวนมาก แต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงของศูนย์กลางของแรงโน้มถ่วงอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมระดับตติยภูมิเข้ามาอยู่ข้างหน้าในเวลาต่อมาซึ่งไม่มีความเจริญรุ่งเรืองในอดีตอีกต่อไปและการเลิกจ้าง ของคนงานจำนวนมากได้ทำให้สถานที่แห่งนี้รกร้างและปิดโรงงานมากมายกลายเป็นสถานที่สำหรับแพร่พันธุ์อาชญากรรม ในเวลานี้ผู้ชายสองคนที่ดูเหมือนจะส่อเสียดอยู่บนถนนก็สูบจมูกอย่างแรง ร่างกายของพวกมันสั่นเป็นครั้งคราว และพวกเขาก็เดินไปหาชายร่างใหญ่ที่สูบบุหรี่อยู่ข้างรถ มีอะไรใหม่ หนึ่งในคู่ถาม ใช่สินค้าใหม่ไวล่า เห็นได้ชัดว่าดาฮานไม่ใช่ครั้งแรกที่ทำธุรกิจนี้ เขาดึงถุงผงสีขาวออกมาจากกระเป๋าของเขาแล้วเขย่าต่อหน้าทั้งคู่ เอ๊ะไม่ต้องรีบจ่ายหรอกมีวิธีใช้ให้ด้วย ชายร่างใหญ่เตือนพวกเขาก่อนว่านี่คือหลักการทำธุรกิจของเขาโดยไม่รับเงินที่ทั้งคู่หามาในทันที ท้ายที่สุดความมั่งคั่งของเขาคือผู้เสพติดเหล่านี้ และความตายของผู้หนึ่งแสดงถึงการหายตัวไปของจุดมั่งคั่ง เขาต้องมั่นใจว่าความมั่งคั่งของเขาจะไม่สูญหายไป มีคำแนะนำในการใช้สิ่งนี้หรือไม่ ทั้งคู่มีความอดทนเล็กน้อย แน่นอนว่าผลิตภัณฑ์ใหม่นี้มีชื่อว่ามิราคิวลูซึ่งมีประสิทธิภาพมากกว่าอุปกรณ์รุ่นก่อนๆและยังสามารถปรับปรุงการทำงานของร่างกายได้อีกด้วย แต่อุปกรณ์ชิ้นนี้ไม่สามารถถ่ายได้ครั้งละมากเกินไป อุปกรณ์ที่อยู่ข้างหน้าฉันมีใช้ได้เป็นอาทิตย์ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เดือดร้อนเองตกลงไหม รู้แล้วมาส่งกันเถอะ ทั้งคู่พยักหน้าอย่างบ้าคลั่ง การติดยาที่แทรกซึมเข้าไปในกระดูกทำให้พวกเขาไม่ฟังมากเกินไป พวกเขาเพียงแค่ต้องการเร่งและผ่อนคลายร่างกายของพวกเขา เห็นคู่นี้พี่ใหญ่ไม่ค่อยพูดมาก เขาควรจะพูดทุกอย่างเขาอดไม่ได้ที่จะมอบมันให้กับเขา เขามาทำอะไรในวงการนี้ด้วยการจัดส่งด้วยมือเดียวและการจัดส่งด้วยมือเดียว เมื่อพิจารณาถึงความไม่อดทนของสินค้าทั้งสองนี้ ชายร่างใหญ่ก็พร้อมที่จะขับรถออกไป และคนสองคนในจังหวัดก็ตายและเขาก็เดือดร้อน เขากำลังจะสตาร์ทรถ ฝาครอบด้านหน้าของรถถูกกระแทกอย่างแรงอย่างกระทันหัน ก่อนที่เขาจะทันเห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเขาตีเขา เขาก็หันหลังให้เลือดและทำให้เลือดไหล เป็นไปได้ไหมที่จะปรับปรุงการทำงานของมนุษย์ ผู้ค้ายาต้องทำการตลาดข้ามพรมแดนตอนนี้หรือไม่เสียงหน้าหัวเราะดังมาจากด้านหน้ารถ ลบเลือดที่ไหลออกจากศีรษะจากนั้นชายร่างใหญ่ก็เห็นตัวเองยืนอยู่หน้ารถคนหนึ่งสวมหน้ากากแปลกๆชายในชุดดำมีมีดไม้อยู่ในมือ แล้วหยุดรถด้วยมือข้างหนึ่งคู่หูที่กำลังจะเพลิดเพลินไปกับกระบวนการที่พลิ้วไหวก็ตกตะลึงกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน และเขาก็พร้อมที่จะวิ่งพร้อมกับสิ่งของที่อยู่ในมือของเขา เคอเหวินขว้างมีดไม้ในมือแล้วล้มลง คนหนึ่งวิ่งเข้าซอยเคอเหวินไม่ได้สนใจอะไรมากคนนี้เป็นจุดสนใจเขานั่งยองอยู่ในโรงงานยาและไม่ได้เข้าไปทำอะไรเป็นครั้งแรก สถานที่แบบนี้มีหลายตา เขาไม่ได้มีทักษะอะไรมากในการกวาดตาข่าย ควรจะเข้าใจสถานการณ์ก่อนดีกว่า เดินไปที่ประตูรถแล้วดึงออกอย่างง่ายดาย และดึงชายคนนั้นออกจากรถเครื่องหมายตัวหนอน ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มเทอร์โนเวล ดอท คอม เครื่องหมายตัวหนอน พบหีบห่อหลายกล่องที่เขาเรียกว่ามิราคูลูจากเขาและโยนทิ้งลงกับพื้น เพื่อนอย่าบอกนะว่าสิ่งนี้คืออะไรมันทรงพลังอย่างที่คุณพูดสิ่งนี้ไม่ควรถูกทหารผูกขาดโดยตรงหรือไม่รู้ ฉันแค่รับผิดชอบในการขายสินค้าหลังจากที่กลุ่มให้ฉันพวกเขาบอกฉันเท่านั้นว่าฉันขายได้เท่าไหร่และฉันจะได้รับค่าคอมมิชชั่นสามเท่า ที่เหลือฉันไม่รู้ ค่าคอมมิชชั่นสามเท่าเหรอสูงมาก สิ่งนี้ทำกำไรได้มากบอกฉันว่าโรงงานนั้นมีสินค้าดังกล่าวกี่ชิ้นเครื่องหมายตัวหนอน มีผลผลิตประมาณห้าตันทุกวันไม่เพียงแต่สำหรับอุปทานของสตาร์ซิตี้เท่านั้นแต่ยังมีช่องทางต่างๆทั่วโลก โอเคขอบใจราตรีสวัสดิ์ราตรีสวัสดิ์ ท่านไม่เข้าใจว่าเคอเหวินหมายถึงอะไร และเขาก็สัมผัสร่างกายอย่างใกล้ชิดด้วยการกดหัวของเขา และเขาก็หมดสติไปเมื่อเขาลืมตาขึ้น อย่าแตะต้องสิ่งนี้ฉันจะช่วยคุณด้วยในขณะที่ เขาเริ่มต้นและต้องการใช้ประโยชน์จากการเสพติดของแก้เหวินกับมิลาคุรุบนพื้นในระหว่างการสอบสวนอย่างไรก็ตามเขาให้รางวัลเขาด้วยเท้าขนาดใหญ่เพื่อไม่ให้เขาทำอะไรที่ไร้เหตุผล ผงสีขาวเหล่านี้ที่มีบาปถูกโยนทิ้งไปลงสู่ท่อระบายน้ำโดยตรงโดยแก้เหวินหลังจากทำทั้งหมดนี้เคอเหวินก็ยืนขึ้นและมองไปยังโรงงานที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลและเดินช้าๆไปทางนั้น เป็นการดีที่จะเผาสิ่งของเหล่านั้นในสถานที่อันตรายส่วนปัญหาเมื่อใส่ซองหนังผีก็รู้ว่าเป็นเขาตกลง แก้เหวินกำลังจะจากไปรู้สึกว่ามีของมีคมพุ่งเข้ามาจากระยะของเขาและหลบเลี่ยงไปด้านข้างจากนั้นมีแสงสีเหลืองปรากฏขึ้นต่อหน้าเขาและอีกสามร่างก็ตกลงมาจากชั้นบนรอบตัวเขาบ้าจริงทำไมมันเกิดขึ้นอีกล่ะเครื่องหมายตัวหนอน เมื่อมองดูร่างสีเหลืองที่ปรากฏขึ้นตรงหน้าแก้เหวินก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องบอกว่าโชคร้ายบทที่ สี่สิบหก มิราคูรูบนถนนบริเวณฝ่ามือของสตาร์ซิตี้แก้เหวินมองดูแนวของวอลลี่และมีสตาร์ซิตี้การเดียนหลายคนพูดไม่ออกอย่างอธิบายไม่ถูกตราบใดที่คุณไปเมืองอื่นด้วยตัวเองเมื่อคุณทำอะไรบางอย่าง ฮีโร่เหล่านี้สามารถปรากฏตัวต่อหน้าคุณเป็นครั้งแรกได้เสมอเร็วกว่าปาปารัสซี่สวัสดีครับผมชื่อไลนิ่งคิดนี่คือเรดแอโร่ สปีดแอโร่และไวท์คานารีเราต้องคุยกันวอลลี่ไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนนอกเลยและรายงานตัวเขาโดยตรงต่อหน้าแก้เหวินตัวตน คุณมาที่นี่เพื่อหาของให้ฉันวอลลี่เมื่อเห็นวอลลี่เช่นนี้เคอร์เวนก็ทำอะไรไม่ถูกจึงเรียกชื่อวอลลี่โดยตรงถ้าวอลลี่ไม่อยู่ที่นั่นก็เป็นแค่ทีมกรีนแอโร่และโคเว่นก็ไม่กังวล ฮีโร่ที่เป็นมนุษย์เหล่านี้ให้ความสำคัญกับการรักษาความลับของกันและกันมากขึ้นแต่วอลลี่ก็อยู่ที่นี่และวิธีที่เขาจะถูกเจาะทะลุนั้นไม่ชัดเจนเท่าเขาทำไมเคอร์เหวิน วอลลี่เห็นคนขับหลงทางปรากฏตัวที่เอวของแก้เหวินและรู้ว่าชุดนี้ทำโดยแก้เหวินแต่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมแก้เหวินสามารถซ่อนตัวตนของเขาด้วยการเปลี่ยนแปลงตัวเองทำไมถึงใช้ชุดนี้ฉันชอบพูดน้อยมีความคิดเห็น สวัสดีสวัสดีฉันเห็นคุณตอนเช้าฉันชื่อลืมมันไปหรือใช้สิ่งนี้เพื่อให้สมจริงยิ่งขึ้นถอดหน้ากากเพื่อแสดงใบหน้าที่แท้จริงของคุณในแก้เหวินหลังจากที่ได้เห็นแล้วการปลอมตัวของรอยและเทียก็ไม่มีผลอะไรหลังจากที่ได้เห็นมันโดยตรงแก้เหวิน ก็เลือกที่จะแปลงร่างท้ายที่สุดแล้วการเปลี่ยนแปลงของเขาเองนั้นน่าเชื่อมากกว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยอดเยี่ยมทำให้รอยและคนอื่นๆเข้าใจว่าผู้ชายที่เพิ่งทักทายตัวเองเมื่อเช้านี้คือคาเมนไรเดอร์ที่โด่งดังกับวอลลี่เมื่อไม่นานนี้ในเซ็นทรัลซิตี้เมื่อตอนเป็นเด็กรอยรู้สึกอิจฉาการเปลี่ยนแปลงที่ยอดเยี่ยมของเก้เหวิน และอดไม่ได้ที่จะชื่นชมเขา อย่างที่ฉันบอกไปฉันจะไปพบเพื่อนของฉันอีกครั้งในตอนกลางคืนได้อย่างไร วอลลี่มองดูเทียอย่างพึงพอใจ อืมหุ่นดีมากถ้าเทียบกับนายก็เกรดต่ำ เทียก็อาเจียนออกมาทันทีทำให้ วอลลี่รู้สึกแย่ทันทีซาร่าผู้รับผิดชอบการผ่าตัดด้านข้างรู้ตั้งแต่แรกเห็นและไม่มีความเป็นศัตรูมาก่อนแต่เธอกลับถามด้วยความสงสัย แล้วคาเมนไรเดอร์มาทำอะไรที่นี่ลูกชายตัวน้อยของฉันพบโรงงานยาที่นี่ตอนที่เขาไปเยี่ยมเมืองเขารู้สึกเบื่อในตอนกลางคืนและออกมาเอาชนะพวกเขา Flying Eagle โฉบเหนือหัวของเก้เหวินและวอลลี่และคนอื่นๆก็เข้าใจพวกเขาการสร้างกลไกที่ไม่รู้จักที่เห็นบนจอภาพคือลายมือของเก้เหวินอย่าบอกว่าตัวเองเป็นนักศึกษาศิลปศาสตร์คุณทำสิ่งนี้ได้อย่างไรวอลลี่รู้สึกอึดอัดเล็กน้อย เด็กน้อยคนนี้มีเทคโนโลยีเพียงพอที่จะวางสายกลุ่มนักวิชาการวิทยาศาสตร์สรุปว่าพี่เป็นนักศึกษาศิลปศาสตร์ ฉันเป็นนักเรียนศิลปศาสตร์นี่ไม่ใช่ชุดเกราะที่ฉันทำแต่เกราะนั้นมาพร้อมกับมันแต่แล้วคุณจะไม่มาหาฉันเพื่อทำความเข้าใจสถานการณ์ในตอนกลางคืนเก้เหวินมองไปรอบๆซูเปอร์ฮีโร่เหล่านี้ ไม่เข้าใจกิจวัตรของตนโดยสิ้นเชิงไม่หรอกคุณเป็นเพียงเหตุผลเดียวอีกเหตุผลหนึ่งเป้าหมายเดียวกับคุณคุณสนใจที่จะอยู่ด้วยกันไหมซาร่าไม่มีความคิดเชิญเคอเหวินมาใช่ฉันไม่มีความเห็นแต่ทุกครั้งที่ฉันไปที่เมืองและต้องการทำอะไร พวกคุณก็ปรากฏตัวขึ้นและรู้สึกเหมือนกับจ่ายที่ท่าเรือเลยเหรอ เก้เหวินไม่สำคัญเลยมีกลุ่มคนที่ทำงานเสร็จลุล่วงไปด้วย และคนกลุ่มเดียวกันก็สามารถทำงานให้เสร็จลุล่วงได้ แต่พวกเขาก็ไม่ค่อยพอใจกับการรักษาของพวกเขาไปรอที่ท่าเรือไหม วอลลี่ไม่เข้าใจคำพูดของเคอเหวินเป็นผู้พิทักษ์ที่เห็นเมืองก่อนตอบว่าเก้เหวิน กระโดดโดยตรงและกระโดดไปที่โรงงานวางยาพิษที่กำกับโดยนกอินทรีบิน พลังการกระโดด หนึ่งร้อย เมตร โดยทั่วไปทำให้เขาไม่สนใจสิ่งกีดขวางภูมิประเทศต่างๆ วอลลี่ยังโอบกอตเทียอย่างแข็งขันในครั้งนี้ด้วย พาเธอไปสัมผัสกับพลังที่รวดเร็ว มีเพียงซาร่าและรอยเท่านั้นที่สามารถใช้ความอับอายเพื่อก้าวไปข้างหน้า ไม่นานหลายคนก็ซ่อนศพของตนไว้หน้าโรงงานยาที่ทำงานทั้งคืน และมองไปที่มือปืนที่ติดอาวุธที่ประตู ซาร่าอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว ผู้พิทักษ์ไม่ได้อ่อนแอ ใช่ฉันได้ยินมาว่ามันเป็นยาชนิดใหม่ที่เรียกว่ามิราคุรุ และฉันได้ยินมาว่ามันมีผลในการปรับปรุงการทำงานของร่างกายมนุษย์ด้วย ถ้าจะสู้กันทีหลังก็อาจจะลำบากหน่อย เคอเหวิมทำในสิ่งที่เขาเพิ่งรู้ สติปัญญาถูกแบ่งปัน มองมาที่ฉันฉันจะเอาอาวุธพวกนี้ออกไปให้หมดเก่งอยู่เคียงข้างและพยายามอย่างกระตือรือร้นในฐานะนักขับเร็ว การทำสิ่งเหล่านี้สะดวกกว่า เฮ้ใจเย็นใจเย็นที่นี่คือที่ที่มีคนพักใช่ไหมเธอไม่ได้ดูคำพูดของซาร่าเหรอ ขณะจับวอลลี่ที่กำลังจะลุกขึ้นยืนเก้เหวินก็ยังฉลาดมากที่จะให้สิทธิ์ซาร่าพูด เมื่อเผชิญกับข้อเสนอของเก้เหวินซาร่าก็ยิ้มว่าการเข้าใกล้ของไลนิ่งคิดไม่มีอะไรผิดแต่ก่อนหน้านั้นเรดแอโร่และสปีดแอโร่คุณทั้งสองไปที่ทางออกและซุ่มโจมตีอย่างดีอย่าปล่อยให้พวกเขาวิ่ง ตอนนี้คุณวิ่งได้เร็วพอๆกับไลนิ่งคิดซาร่าพูดพลางหยิบไม้สองอันของเธอออกมาเออ ซาร่าเพิ่งสั่งสอนและจากคำบอกเล่าของวอลลี่ที่ทนไม่ได้มันกลับกลายเป็นแสงวาบทันทีทันใดนั้นโรงงานยาทั้งโรงก็ตื่นตระหนกความเร็วเริ่มต้นคือมักสองวอลลี่เผชิญหน้ากับคนธรรมดาเหล่านี้ซึ่งเพิ่งถือปืน กระบวนการทั้งหมดถูกบเด็กขยี้แม้ว่าพวกเขาจะมีปืนแต่ก็ไม่สามารถแม้แต่จะไล่ตามความเร็วด้วยตาเปล่าเมื่อเผชิญหน้ากับนักขับสปีดเดอร์พวกเขาทำอะไรไม่ได้มากนอกจากเรื่องโชคชะตา เป็นที่ชัดเจนว่าชะตากรรมของพวกเขาไม่เพียงพอ หลังจากฟังการเคลื่อนไหวภายนอกแก้เวไกและซาร่าก็เดินเข้ามาช้าๆตามที่คาดไว้คนเหล่านี้ถูกรอยและเทียปลอมแปลงเป็นเกี้ยวหลังจากที่วอลลี่ ล้มลงและไม่มีการรั่วไหล แน่นอนว่าการมีอยู่ของสปีดเดอร์ทำลายประสบการณ์การเล่นเกม เมื่อเห็นวอลลี่โพสท่าที่นั่นแก้เหวินก็คร่ำครวญอย่างลึกลับในใจกลุ่มคนไม่ได้เตรียมแผนไว้มากมาย และไม่มีวอลลี่ ตัวใดที่มีผลในการเร่งความเร็วซึ่งสามารถแก้ปัญหาทั้งหมดได้โดยตรงด้วยความเร็วที่เร็วที่สุดโดยไม่สนใจวอลลี่ที่ยังคงโพสท่าอยู่โคเว่นเดินไปที่ชานชาลาที่มียาตัวใหม่ชื่อมิราคิวลัสหยิบขึ้นมาตัวหนึ่งและ โคเวนก็มีความสงสัยเช่นกัน สิ่งนี้ให้ความรู้สึกไม่ต่างจากผงสีขาวในทีวี เก้เหวินไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญและไม่เห็นความแตกต่างระหว่างสิ่งนี้ ลืมมันไปเถอะใครในพวกท่านสามารถช่วยจุดไฟและเผามันได้ ชุดเกราะของคุณไม่มีฟังก์ชันจุดระเบิด วอลลี่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าชุดเกราะเท่ๆแบบนี้สามารถปรับปรุงการทำงานของร่างกายมนุษย์และสร้างใยแมงมุมจากอากาศบางๆได้เท่านั้น ไม่มีเวลาแล้วเครื่องหมายตัวหนอน เคอเหวินกางมือ ความสามารถของร่างอัศวินนั้นไม่หลากหลาย ส่วนใหญ่จะอยู่ในแง่มุมเดียวหากคุณต้องการเป็นผู้ยิ่งใหญ่เว้นแต่คุณจะปลดล็อกรูปแบบสุดท้าย รอยที่อยู่ด้านข้างก็หยิบลูกธนูระเบิดออกมาจากลูกธนูของเขา และยิงตรงไปที่มิราคิวลัสที่ซ้อนกันเหล่านี้ ไฟที่ลุกโชติช่วงเผาไหม้โดยตรง และเคอเหวินรีบนำมันออกไปหนึ่งชิ้นถูกโยนให้ซาร่าของแบบนี้ต้องนำกลับมาใช้เป็นตัวอย่างการทดสอบ แน่นอนว่าเก้เหวิน จะไม่รู้ความจริงข้อนี้ เฮ้พวกนายนี่ขี้งกไปหน่อย ขณะเฝ้าดูยาบาปเหล่านี้กลายเป็นขี้เถ้า จู่ๆวอลลี่ก็ร้องไห้ออกมาและชี้ไปที่ชายคนหนึ่งที่ถูกมัดไว้ทุกคนต่างก็สนใจคำพูดของวอลลี่เช่นกันและเห็นชายที่ดูดุร้ายตัวสั่นอย่างรุนแรงภายใต้เชือก ดวงตาของเขาขาวขึ้นปากของเขาเป็นฟองและเชือกที่พันรอบตัวเขาก็ตัวสั่นเพราะร่างกายของเขาถูกแยกออกไปทีละคน สุด เชือกที่พันรอบตัวเขาพังลงภายใต้แรงมหาศาลอย่างกระทันหันนี้ และเขาก็หลุดพ้นจากดอกจัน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 และโจมตีวอลลี่โดยตรงที่อยู่ใกล้เขาที่สุดโดยตรง ด้วยเสียงร้องแปลกๆวอลลี่หลบเลี่ยงการระเบิด แต่เครื่องมือกลที่อยู่ข้างหลังเขากระแทกเข้ากับจานโดยตรง สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง เมื่อเห็นชายผู้นี้แสดงพลังอันยิ่งใหญ่ในทันใดเก้เหวินก็ตาบอดชั่วขณะหนึ่งโดยชกเครื่องมือกลเข้าไปในจาน อำนาจนี้ไม่ใช่เรื่องตลกให้ฉันมา เคอเหวินตะโกนและวิ่งตรงไปทักทายชายบ้าคนนี้ ในการปะทะครั้งแรกแก้เหวินรู้สึกว่าสถานการณ์ของคนตรงหน้านั้นผิดไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ในความคิดเห็นของเขา ผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าเขาเป็นเพียงคนธรรมดา ในสถานการณ์เช่นนี้เขาเป็นเหมือนการทานยาบางชนิดและศักยภาพของเขาก็ระเบิดขึ้นเมื่อฤทธิ์ยาหมดลงสิ่งที่รอเขาอยู่คือความตาย มิลาคุรุ เค่อเหวินนึกถึงสิ่งที่พ่อค้ายาพูดก่อนหน้านี้ และอดไม่ได้ที่จะพูดออกมาท้ายที่สุดแต่มือของเก้เหวินก็เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาความแข็งแกร่งของชายคนนี้ไม่เล็กแม้ว่าอูรีดดิ้ง ดับเบิลยู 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 ดอท อูคันชู ดอท คอม เองที่มีข้อมูล hardcore เกี่ยวกับมวยและแรงเตะของแมงมุมนั้นไม่โดดเด่นในโลกดีซีแต่ก็เป็นเช่นกันไม่ใช่พื้นเป็นกรณีและหมัดของผู้ชายคนนี้ก็ทำให้ผมมึน หลังจากต่อสู้ไม่กี่ครั้งฉันอาจจะค้นพบความแข็งแกร่งของศักยภาพในการระเบิดของผู้ชายคนนี้ เคอเหวินไม่พันกันอีกต่อไปสร้างใยแมงมุมขึ้นจากท้องฟ้าโดยตรงเพื่อห่อหุ้มด้วยแรงดึงห้าสิบตันแต่ไม่ใช่ยามิลาคูรู ผู้คนสามารถสร้างรายได้มองไปที่ผู้ชายที่กำลังดิ้นรนอยู่บนพื้นอย่างเมามัน แล้วทุกคนก็ขึ้นมา ดูเหมือนว่าเราจะประเมินพลังของยาชนิดใหม่นี้ต่ำไป ใบหน้าของซาร่าหนักอึ้ง และหากยาชนิดใหม่นี้แพร่ระบาดในสตาร์ซิตี้ พวกเขาเพียงคนเดียวก็ไม่สามารถระงับได้ ผู้ติดยาจะกลายเป็นคนบ้าเมื่อใดก็ได้ และตำรวจก็ไม่ใช้ยา ดูท่าทางเขาจะคิดผิดไปหน่อย วอลลี่ตาแหลมคมอุทานออกมา ในสายตาของทุกคนผู้ชายที่ดิ้นรนต่อสู้อย่างสุดกำลังค่อยๆเล็กลงและเสียงกระดูกหักก็ดังขึ้นจากร่างกายของเขาและไม่มีเสียงใดๆเกิดอะไรขึ้นผลข้างเคียง นี่อาจเป็นค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงการทำงานของร่างกายมนุษย์อย่างมาก ดูเหมือนว่าปัญหาของสตาร์ซิตี้จะไม่เล็ก เย่เหวินก็จริงจังมากเช่นกันหน้าตาแบบนี้เป็นงานที่ให้รางวัลสูง และเคอเหวินก็ไม่ได้ทำแผนการที่จะไปหน้าตาแบบนี้ยังอยู่ในขอบเขตความอดทนของพวกเขา มันเป็นไปไม่ได้คุณสามารถปลดล็อกสองความทรงจำได้ที่นี่ ตอนนี้เราควรทำอย่างไร กลับไปที่เครื่องสั่นคนผู้นี้จะเอาไปด้วย คาเมนไรเดอร์ด้วยกันไหม ซาร่าเชิญเคเวนดาว โดยบังเอิญเพื่อแสดงความจริงใจให้ฉันอุ้มคนนี้ไป เย่เหวินโบกมือและอุ้มผู้ชายคนนี้ไว้บนร่างกายของเขา ซาร่าเห็นว่าไม่มีอะไรเหลือแล้วจึงทักทายทุกคน และทุกคนก็ออกจากโรงงานยาชั่วแห่งนี้